สวัสดีค่ะ แอดหวานนะคะ จากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ มาต่อค่ะ <laughs> มาต่อตอนที่ สามสิบสาม นะคะ ของ thewolf นะคะ หมาป่าจอมราชันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ Subscribe ให้กำลังใจแอดหวานนะจ๊ะ ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ทีนี้ใจความสำคัญนะคะ ตอนที่ สามสิบสาม ก็คือว่าหลังจากที่จี้ชงนะคะนำเอารูปภาพมาแล้วก็เปิดรูปภาพออกนะคะ ก็ทุกคนก็มองไปที่ที่ภาพวาดขององค์หญิงผิงเซียนนะคะ และต่างก็ลงความเห็นว่าหน้าตาเหมือนกับหมาใจชิงมากๆเลยค่ะ นี้ท่านขานนะคะ ท่านขานเยลูอี้เนี่ยก็พูดขึ้นว่า เออ เหมือนรูปที่ข้าเห็นเมื่อก่อนนั้นเลยนะคะ ตอนที่ข้าเป็นเด็กนะคะ ทีนี้รูปนี้เป็นรูปขององค์หญิงผิงเซียนตอนอายุ สิบแปด ปี พอดีนะคะ กับที่คนของป๊อหวังอ่ะก็นำตัวเอาจิตรกรนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็แก่ลงแล้วนะคะ เข้ามาพอดี พอจิตรกรคนนั้นเห็นหมาใจชิงนะคะ ก็ก็เรียกหมาใจชิงว่าองค์หญิงผิงเซียนนะคะ จะทำความเคารพแล้วก็ตัวสั่นๆนะคะ ท่านอ๋องก็จำจิตรกรคนนี้ได้ค่ะ เพราะเป็นคนคนเดียวกันกับที่ตอนที่ท่านท่านขาน อ๋อไม่ใช่ท่านอ๋องค่ะ ท่านขานจำจิตรกรคนนี้ได้นะคะ คือตอนที่เด็กๆเคยเจอกับจิตรกรคนนี้นะคะ แต่ว่าท่านขานก็พูดขึ้นมาว่าเขาอะ ไม่เคยเห็นลูกลูกสาวขององค์หญิงผิงเซียนเลยนะคะ คือแบบจะมีอะไรมาพิสูจน์ไหมว่าว่าว่าเป็นลูกจริงๆอะไรเงี้ยนะคะ จิตรกรชราคนนั้นก็พูดขึ้นว่าเขารู้ความลับเกี่ยวกับหยกที่องค์หญิงผิงเซียนมีนะคะ เรียกว่าหยกสุยยั่วนะคะ มีสามสีคือสีน้ำเงินสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ ถึงแม้ว่าจะดูเป็นหยกธรรมดาเนี่ย แต่พอทั้งสามโดนน้ำแล้วนะคะ มันจะเปล่งประกายออกมานะคะ ตอนแรกก็หมาใจชิงก็ยังแบบ no idea นะคะ คือยังไม่รู้ตัวว่ามีไหมอ่ะ ตัวเองมีไหมไอ้หยกสุยยั่วเนี่ยนะคะ จี้ชงค่ะ พระรองของเรานะคะ <laughs> แอดก็เป็นพระรองซินโดรมนะ แต่ก็มีแบ่งใจให้โป๊หวังนะคะ นี่พระรองของเรานะคะ จี้ชงก็รีบบอกว่า ก็รีบบอกหมาใจชิงว่า เออ หมาใจชิงมีหยกอันนี้อยู่นะ มันอยู่ในลูกกระพวนของเจ้าอะไรเงี้ย เพราะข้าเคย เพราะข้าเคยได้มาอันหนึ่งจากเจ้านี่ไง จากนั้นหมาใจชิงนะคะ ก็พิสูจน์นะคะ เปิด เปิดลูกกระพวนออกมานะคะ ก็เห็นนะคะ ก็เอาหยกทั้งสามชิ้นนั้นนะออกมาใส่ลงไปในน้ำนะคะ แล้วปรากฏว่าไอ หินสามก้อนนะคะ หยกหยกสามอันน่ะ ก็สามารถเปล่งประกายขึ้นมาได้จริงๆค่ะ ทุกคนก็เลยยอมรับว่าหมาใจชิงคือธิดานะคะ คือราชธิดาขององค์หญิงผิงเซียนจริงๆนะคะ หม่าไจ่ชิงอ่ะก็พูดขึ้นว่านางอ่ะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะท่านแม่ของนางใช้ชื่อว่าเฝิงซีนะคะ ก็ตอนนั้นคือองค์หญิงเขาเปลี่ยนชื่อนะคะ นี้ท่านแม่อยากให้แบบใช้ชีวิตธรรมดานะคะ ให้ลูกสาวใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาอยู่อย่างมีความสุขนะคะ ดังนั้นนะคะ สรุปก็คือหม่าอิงนะคะ ก็เป็นพ่อบุญธรรมของหม่าไจ่ชิงนั่นเองนะคะ พอท่านข่านนะคะ เยรูอี้รู้ว่าโอ้นี่แหละเป็นทายาทขององค์หญิงผิงเซียนที่ที่เขารักนะคะ เขาก็เลยแบบ ร่วมมือค่ะ ตกลงร่วมมือกับแคว้นจิ้นเลยค่ะ ร่วมมือกับทางฝ่ายของหม่าไจ่ชิงนะคะ เพื่อเข้าโจมตีแคว้นหยางของป้อหวังแล้วก็ฉู่ขุยนะคะ หม่าไจ่ชิงอ่ะก็เลยประกาศสงครามกับป้อหวังค่ะในในกระโจมนั้นเลยนะคะ ต่อหน้าทุกคนนะคะ ป้อหวังก็ไม่สะทกสะท้านค่ะ ก็ยิ้มที่มุมปากนะคะ ประมาณว่าเออค่ะพร้อมทุกเมื่อนะคะ จากนั้นป้อหวังอ่ะก็นำตัวองค์ชายสี่นะคะ กับวังหลวงแคว้นหยางนะคะ พอฉู่ขุยนะคะ เห็นสภาพขององค์ชายสี่ลูกชายตัวเอง ลูกชายแท้ๆนะคะ ชูโหยเจิ้นเนี่ย ก็ฉู่ขุยก็โกรธโป๊หวังมากนะคะ ที่แบบทำไมไม่ใช่เจ้านะ ทำไมไม่ใช่เจ้าที่แบบแบบต้องบาดเจ็บสาหัสอะไรอย่างนี้ ทำไมเป็นลูกข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำไมต้องเป็นชายสี่ลูกข้า <laughs> ชายสี่หมีเกี๊ยว ทำไมต้องเป็นองค์ชายสี่ลูกชายของข้าด้วยที่ต้องบาดเจ็บสาหัสนะคะ ตอนนี้เขาหลับเป็นเจ้าชายนิทราไม่ฟื้นนะคะ ชูขุยอ่ะก็เลยสั่งให้คนอ่ะเอาตัวโป๊หวังไปขังคุกค่ะ โทษฐานที่เป็นต้นเหตุทำให้ทำให้ลูกนะคะ ทำให้ไอชูโหยเจิ้นน่ะบาดเจ็บสาหัสนะคะ แล้วก่อนไปเข้าคุกอ่ะชูขุยก็ตบหน้าโอ้ยตบหน้าน้อง darrenwang ตบหน้าโป๊หวังด้วยนะคะ แล้วก็สั่งไปว่าเจ้าอ่ะต่อไปก็จะต้องไปฆ่าหม่าไจ่ชิงให้ตายนะ เพื่อแก้แค้นนะคะ เพื่อแก้แค้นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหใจร้ายตบน้อง darrenwang หน้าหันเลยนะคะ ส่วนทางด้านหม่าไจ่ชิงนะคะ พอกลับมาถึงแคว้นจิ้นน่ะขุนนางแล้วก็แม่ทัพต่างๆในท้องพระโรงแคว้นจิ้นนะคะ ก็ตะโกนค่ะดีใจแบบต้อนรับหม่าไจ่ชิงนะคะ ที่เป็นแบบลูกหลานแบบเป็นเชื้อพระวงศ์ที่เขานับถือกันนะคะ แบบเคยรบเพื่อเพื่อป้องกันราชวงศ์นี้มาอะไรนะคะ เขาก็ยกให้หม่าไจ่ชิงอ่ะเป็นผู้นำค่ะ แบบแบบตำแหน่งก็คือแบบให้เป็นฮ่องเต้หญิงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะเหลือคนเดียวแล้ว แต่หม่าไจ่ชิงอ่ะก็ ก็ประกาศต่อหน้าทุกคนว่าเออนางอ่ะดีใจนะที่ไปทำภารกิจสำเร็จได้นะคะ คือไป สามารถที่จะดึงชาวซีตันแคว้นเหลียวอ่ะมาช่วยรบกับแคว้นหยางได้นะคะ แต่นางอ่ะไม่มีความสามารถพอที่จะบัญชาการกองทัพได้นะคะ จึงขอยกตราอาญาสิทธิ์ให้กับท่านอ๋องจิ้นอ่ะคนเดิมนะคะ ผู้นำคนเดิมไป ทุกคนในท้องพระโรงก็ตกใจนะคะ โดยเฉพาะคนของตระกูลหม่าเองนะคะ ก็ไม่อยากให้หม่าไจ่ชิงแบบมามอบป้ายให้ใครนะคะ อยากให้เก็บไว้เอง ก็หลังจากนั้นหม่าไจ่ชิงก็ได้ย้ายนะคะ ย้ายเข้าไปอยู่ในบริเวณของสวนถังซินนะคะ ก็สถานะของหม่าใจหม่าไจ่ชิงก็เปลี่ยนไปละนะคะ กลายเป็นองค์หญิงอย่างแท้จริงแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นใจความสำคัญของตอนที่ สามสิบสาม นะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ